สวัสดีครับ โอ้ย วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องเครื่องดักจับแมลงวันจากขวดพลาสติกจัดทำโดยเด็กชายกฤษดาชนิกุล เด็กชายยศนนท์สมพาน เด็กชายอดิศักดิ์วิไลสา
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
เด็กชายพัฒนวิโรจน์เย็นจันทร์
จับไปดีจับไปดี เริ่ม
ความเป็นมาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากในปัจจุบันในร้านอาหาร ในร้านค้ามีแมลงวันจำนวนมาก เราจึงคิดสร้างเครื่องดักจับแมลงวันจากขวดพลาสติก ครับ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อทำการศึกษาอุปกรณ์จับแมลงวัน จากขวดพลาสติก
ผลการทดลอง รอรอเวลาประมาณ
เอาเดี๋ยวเอาวิธีการก่อนทำยังไงวิธีการ
อีพี
อ่าวิธีการ
วิธีการเตรียมขวดพลาสติกที่ต้องการ วัดระยะขนาดขวด วัดระยะขนาดขวดกว้างยาวสูง ให้พอดีตามที่เราต้องการ กรอบที่หนึ่ง ปากขวดและส่วนที่สอง ส่วนฐานหน้าด้วยกันสองข้าง
เฮ้ยพระ การวิทยาการเริ่ม
เจาะรูขนาดเท่ากับ ฝาปิดของรูขวดบริเวณของเครื่องดักจับแมลงวันชุดฐาน ใส่เศษอาหารลงไปใน ในอีกด้านของขวดพลาสติกเพื่อให้แมลงวันบินเข้าไป ตามเศษอาหาร
ผลการทดลอง รอเวลารอเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ปรากฏว่าแมลงวันได้บินเข้าไปในเครื่องดักจับแมลงวันครับ
อ่าโอเค
ประโยชน์ที่คิดว่าจะได้รับ
อ่า
ทำให้ลดปริมาณของแมลงวันที่เป็นพาหะนำโรค
ทีนี้ถามต่อ เราเอาไปใช้ที่ไหนเนี่ย เอาใช้
ในห้องครัว
อ่าห้องครัวหรือว่าโรงอาหารของพวกเราแต่ละที่อะไรนะ ร้านค้า ถือว่าเป็นโครงงานที่ใช้ได้นะโครงงานนี้ครูชอบอยู่เพราะมันตอบโจทย์ ตอบโจทย์ที่ว่าคือเนี่ยพวกแมลงวันนะครับแล้วอุปกรณ์ในการทำก็ไม่ยากมีขวดน้ำพลาสติก นะครับแล้วก็เจาะเจาะรูใหญ่ไหมมันบอกไหมขนาดเท่าไหร่
ฝาขวดน้ำครับ
เข้ากับฝาขวดน้ำเลย ถ้ามันเข้ากันมันไม่ออกหรอกวะ
ไม่ครับจะเอาฝาขวดน้ำอีก
อ๋อเจาะฝาขวดน้ำอ่าโอเคชื่นชมนะครับใช้ได้เสียงดังฟังชัดนะแต่ก็ให้เตรียมตัวกว่านี้อีกเยอะนะครับ อ่ะโอเคครับกลุ่มนี้เรียบร้อย ครับ
ครับ
อ่าเชิญกลุ่มต่อไป